สวัสดีค่ะ วันนี้มีรายงานส่วนหนึ่งจากแนวหน้าชายแดนไทยกัมพูชา อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดค่ะ แต่ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีแล้วก็คงทำให้หลายๆท่านพอเบาใจได้นะคะ ข่าวนี้เป็นเรื่องของน้องๆสี่ขาค่ะ ทางเพจของเราได้รับทราบเรื่องของเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์และอาสาสมัครกู้ภัยท่านหนึ่ง ชื่อคุณใหม่ รัตยา เตียวตระกูล คุณใหม่ได้ไปลงพื้นที่เพื่อไปบรรเทาทุกข์ให้กับน้องหมาแมวที่ไม่สามารถติดตามเจ้าของออกจากพื้นที่ไปได้ค่ะ วันแรกๆที่เดินทางไปถึงก็ราวช่วงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ ค่อนข้างลำบากเพราะมีน้ำท่วมเป็นบางจุด แล้วก็ไฟฟ้าดับอีกด้วยค่ะ การเข้าถึงสัตว์ก็ยากขึ้นเพราะบางที่ไม่สามารถนำรถยนต์เข้าไปได้ ต้องเดินเข้าไปและช่วยกันหอบหิ้วกรงออกมา แต่ก็มีผู้ใจบุญได้ให้ใช้พื้นที่และสถานที่สำหรับเป็นจุดรวบรวมและพักพิงของน้องหมาแมว เรายังบอกพิกัดตอนนี้ไม่ได้นะคะ เพราะยังไม่ปลอดภัย คุณใหม่ได้ช่วยอพยพสุนัขและแมวออกจากบ้านต่างๆ ที่เจ้าของจำใจต้องทิ้งไว้ ระหว่างการอพยพฉุกเฉินจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ เพราะหลายบ้านต้องไปอยู่ที่ค่ายพักพิง ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงไปด้วยค่ะ เมื่อคุณใหม่ไปถึง น้องๆก็อดอาหารกันมาแล้วค่ะสองวัน จึงรีบจัดการอาหารไปช่วยประทังชีวิต พร้อมทั้งวางแผนการขนย้ายอย่างเร่งด่วน มีการจัดซื้อกรงสำหรับลำเลียงน้องๆ มายังจุดพักพิง และการจัดทำกรงรวมใหม่เลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้องแมวได้อยู่กันเป็นสัดส่วน และง่ายต่อการดูแลค่ะ น้องหมาก็มีที่อยู่แยกอีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ ข้อมูลที่ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คุณใหม่แจ้งว่าสามารถขนย้ายน้องๆได้แล้วบางส่วน อย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ สถานที่ไม่แออัดมาก สามารถอยู่กันได้อย่างสบายพอสมควร คุณใหม่รวบรวมน้องแมวได้ หกสิบเจ็ด ชีวิต น้องหมา ยี่สิบสาม ชีวิตค่ะ ภารกิจนี้ยังต้องดำเนินต่อไป แต่ละบ้านก็อยู่ไกลจากพื้นที่ในการดูแลสัตว์มากค่ะ ต้องทำให้ใช้เวลาและแรงงานจำนวนมากในการเข้าถึงและขนย้าย และยังต้องการทรัพยากรอีกมากสำหรับภารกิจนี้ การรวบรวมเพื่อนสี่ขาของเรานี้อาจจะทำไปได้ไม่รวดเร็วมากนักนะคะ เพราะเราต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของทุกส่วน ถ้าอยากจะบริจาคช่วยเหลือน้องๆเหล่านี้ เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ หรือการที่ท่านจะยินดีช่วยกดไลค์ให้เราก็เป็นการช่วยแล้วนะคะ เราจะพยายามช่วยพวกเขาให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ถ้ามีข่าวเพิ่มเติมเรายินดีที่จะนำเสนอ ถ้าหากเหตุการณ์กลับไปเป็นดังเดิมได้ ประชาชนได้ย้ายกลับมายังภูมิลำเนา ก็มาตรวจดูได้นะคะ ว่าน้องหมาน้องแมวของท่านได้รับความช่วยเหลือมาอยู่กับเราหรือไม่ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะหาเราไม่เจอนะคะ เพราะทางเจ้าหน้าที่ทางราชการที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแล้วค่ะ สุดท้ายนี้เราขอให้ทางเจ้าหน้าที่ทหาร ผู้ที่เสียสละเพื่อประเทศชาติ ทุกท่านปลอดภัย และเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ